กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ไม่พูดและกันเจ็บคอ ก็วันนี้ครับเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า One Punch Man นะครับนะอะไรเนี่ย Destiny อ่านถูกไหมวะ นั่นน่าจะถูกนะ หลังจากประสบการณ์เรียนอังกฤษมาจากประเทศฝรั่งเศสอังกฤษนะครับ ทั้งหมดประมาณ 200 ล้านปีได้นะครับนะ ก็แบบเก่งอยู่แล้วไม่อยากจะโม้อะครับ น้องๆ ก็เห็นนะครับ map นี้นะแม่งเด้งมาแบบหน้า popular เลยนะครับ อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับนะ ไม่รู้ว่าของคนเล่นอันดับไหนครับ แต่ของกูเนี่ยอันดับ 2 อันดับ 3 เลยนะครับนะ ก็เป็นเกมแบบได้รับความนิยมสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับนะท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็จะเป็นการสอนวิธีการเล่นนะครับ ว่าZ คืออะไร X lock คองคือเหี้ยอะไรวะ อ๋อ lock on อ๋อเหมือนจะเป็นแบบ shift lock อะไรอย่างงี้ป่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ skill นินจานะครับนะตัว N นะ ส่วนนี้ก็ เหมือนจะเป็นพวก skill อะไรต่างๆนานานะครับในบิตตี้ ส่วนนี้คืออะไรต้องไปลองกันในเกมครับนะ ส่วนนี้ control ก็ sprint เนี่ยจะเป็นการ นั่นแหละนะวิ่งหรืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ อังกฤษก็เก่งอะแต่ไม่อยากจะโชว์หรอก ส่วน game hard ก็จะมี Infinity Sprint ซึ่งไอเรื่องของการ sprint เนี่ย ถ้าให้เดาก็น่าจะแบบ โอ้โห สุ่มแหลกแจกกระจาย อันนี้คืออะไรเนี่ย โอคิมิชัง แปลว่าอะไรวะ ส่วนนี้ก็ เหมือนจะมีสปิริตในการต่อสู้อะไรอย่างงี้เหรอ power อันนี้เป็นแบบ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็พี่โรนกู พี่โรนอะไรวะเนี่ย OW คืออะไรวะ อ๋อ ขอพี่โรนกู อ่านว่าอะไรวะ ก็ดูจากแล้วก็น่าจะโกงนะครับนะสำหรับพี่โรนไซตามะของกูนะครับนะ แต่แม่งถูกชิบหายเลยว่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากันไปในเกมกันเลยละกันนะครับไปโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็จะได้ยินเสียงเพลงนะครับท่านผู้ชมก็ลองฟังดู เสียงเพลงอย่างดังอะครับ น้องๆอันนี้ก็จะเป็นกับการแต่งตัวแล้วเดี๋ยวกูขอปิดไว้ก่อนนะครับไม่งั้นลิขสิทธิ์แน่นอน ตอนนี้ก็ได้ทำการปิดเสียงเพลงสุดอุบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่อุบาทหรอกนะครับนะ ส่วนการแต่งตัวก็จะเลือกสีผิวที่ดำที่สุดนะครับนะโอ้ไอเชี่ยเป็นผีเลย โอ้โหเป็นผีเลยเนี่ย กูไม่ต้องแต่งแล้วแหละนะครับนะจะเลือกสีผิวอันนี้แหละ อันนี้ก็คือแบบสีผมโอ้โหหัวล้านไม่มีผมนี่หว่าลืมต้องเลือกทรงผมก่อน ทรงผมเราจะเลือกเป็นเอ้ยไม่เอาดีกว่าจะเป็นไซตามะครับไซตามะก็ต้องหัวโล้นหัวโล้นนี่บุรุษไซตามะส่วนนี่ ชุดเหรอโอ้โหไม่ใช่ชุดหรอกอะไรก็ไม่รู้
A few moments later.
มาท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้แต่งตัวเสร็จไปเทียบร้อยแล้วครับนะโหก็บอกเลยแบบหน้าตาไซตามะแบบก๊อปเกรดเอเลยอะคือพี่ไปประมูลแบบ คือแต่งได้ไงอะแบบเบื่อไซตามะเกินเหมือนจะแบบโอ้โหอย่าทำอีกเถอะมาตอนนี้ก็ได้แต่งตัวละครเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดไปที่ finish ตีกี้นะครับนะกูได้ทำการเปิดเสียงเกมนะครับหรือเสียงเพลงนั่นแหละนะครับนะเปิดขึ้นมาบอกเลยนะครับถ้ากูไม่ปิดนี่นะลิขสิทธิ์ตามถึงบ้านนะครับตามตัวยิ่งง่ายอยู่แน่โอ้โหหัวยิ่งโล้นๆเราก็ต้องมาที่ setting ต้องมีแน่นอนเนี่ย mute music สุดยอด อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห อย่างแรกเลยมาที่ shop shop ก็เป็น game pass นะครับนะ ปาร์ตี้ โอ้สร้างปาร์ตี้ได้ด้วย Need player invite invite ไงวะ อ๋อ ใส่ชื่อ player ทำอะไรแล้วก็วิเข้ามาในทีมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังแล้วกันนะ เพราะไม่รู้กูจะ add ใครนะ ส่วนนี้ก็แบบอะไรต่างๆ นานาบาบานะครับ skill ไม่มี เพราะว่าไม่มีอะไรนั่นเอง ส่วน stat เดี๋ยวนะ strength แค่นั่งต่อยโง่ๆอะนะ strength กูก็ขึ้นมาขนาดเนี้ยโอ้โห เกมชิลนะครับท่านผู้ชม ส่วน stamina ก็น่าจะเป็นหลอดตรงนี้นะครับนะ ส่วนเรา up stamina น่าจะดีสุดนะ นี่ โอ้โห บอกเลยครับเกมนี้ auto click ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ ถ้าได้ก็แบบ บอกเลยครับเสร็จโจ ส่วนนี้คือสีขาว defeat อะไรเนี่ยฆ่าสักตัวนะ3ตัวได้250 เยน1,500 experience กดไป ไหนมันได้ฆ่าตัวไหนอะ อะไรอะกดวิ่งยังไงอะ control เนาะนี่ไง control sprint นะครับนะ One Punch Man นี่ต่อยมันเลยนี่โอ้โห หมัดแรงจริงๆ strength กู up มาแทบตายต่ออยู่ 5-4 แต่พอมาดู stat นะครับนะ187แต่พอมาต่อยนะครับ5 4งงนะเนี่ย strength กูแบบหายไปไหนหมดวะ damage อันรุนแรงเนี่ยมาจริงๆมันต่อยแรงเกินครับเราไม่ยอมเราจะไปทำคุยได้เสร็จขอเวลาต่อยพวกนี้แป๊บโอ้โหมีการต่อยไม่เข้าหรือว่ามันต่อยกูไม่เข้าหรือกูต่อยมาไม่เข้าวะนี่ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายโอ้โหเราต่อยมาไม่เข้าด้วยมึงมีฮาคิก่อนหรือไงวะต่อยไม่เข้าเนี่ยส่วนนี้ก็เป็นแบบหล่อยพีเรา level up ยังอะตอนนี้อ๋อนี่จะเป็นเงินเรานะครับนะ280 reset อ๋อเป็นการ reset stat นะครับนะเรา up เลยดีเรา up เลือดดีกว่ากูต่อยแม่งไม่เข้าเลยอันนี้ด้วยอ่ะ up เลือดก่อนเลือดเยอะๆยิ่งดีนะครับคือตอนนี้นะครับนะเราอยากไปหาพลังนะครับนะเฮ้ยยังไงพี่ One Punch Man เฮ้ยเดี๋ยวนะ One Punch Man นี่คืออะไรอ่ะคาร์ด อ๋อเป็นการ spin ไว้ท่านผู้ชม เราจะจัด spin หน่อยไหมก็ไหนๆแล้วครับเทพทูนะครับก็แบบมีเงินแบบโอ้โหในบัญชี10 กว่าล้านนะครับก็สักหน่อยละกัน spin อันนี้จะเป็นการ spin ฟรีนะครับนะ superhuman ท่านผู้ชม กูตาฝาดปะวะ superhuman เฮ้ยครั้งแรกเดี๋ยวนะกูมาถึงกูได้พลังโลนซ่าตาลีบันอุ้ยตาลีบันอุ้ยถูกแล้วแหละ โอ้โห super jump เดี๋ยวโอ้ One Punch Man พลังนี้หายากเปล่ากูไม่รู้ E คืออะไรได้พลังที่โหดที่สุดในเกมปะวะอ้าวโหอะไรไม่ได้เลยแต่กูไม่รู้แหละนะครับนะกูได้แบบครั้งเดียวอะครับผู้ชม อ๋อนี่ด้านล่างจะเป็น skill ให้นะครับเหมือนจะเป็นการบอกว่า skill เนี่ยเราต้องใช้อะไรปลดค่า stack มันนะครับนะ อันนี้ก็ใช้อะไรเนี่ย1หรือ15อันนี้คืออะไร ถ้าให้เดานะ น่าจะเป็นหลอด ability อะไรนะ agility ป่ะ หรือ stamina วะไอ้ agility มันไม่เกี่ยว agility เหมือนจะเป็นค่าความถึกของเรานะ
A few moments later.
มาท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ทำการแบบฟาร์มมาเป็นแบบระดับหนึ่งนะค่อนข้างนานมันก็ประมาณ 10 นาทีนิดๆนะครับ ก็ได้ทำการให้น้องเขามาช่วยกูฟาร์มนะครับนะน้องเขาเวลประมาณ140กว่านะมันก็แบบสุดยอดมากคนกับกูครับตบมือดิ สุดยอดเลยอย่างนี้ต้องตบมือนะไพเราะไพโรก็น้องเขาได้ทำการแบบโอ้โหฟาร์มบ้าคมบ้าคลั่งนะครับนะไอ้ stat ไอ้ตัวเนี้ยที่เราไปดูตรงหน้าเกมแล้วตัวแทรกเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบ sit up วิดพื้นอะไรประมาณนี้เห็นไหมเราจะได้ค่าพวกนี้มานะครับ ซึ่งน้องเขาบอกพี่มาว่าค่าพวกเนี้ยมันจะทำให้เราแบบยังไงอ่ะอันนี้ถึกขึ้นอันนี้คนน่าจะรู้ว่า strength เนี่ยทำไมเกือบกู strength 900-800แล้วไปกูตีเข้าแค่นี้วะน้องเขาบอกว่าเหมือนมันจะไปลงที่ skill ซะมากกว่านะ แต่กูก็ไม่เชื่อนะว่าลงที่ skill นะแม่งก็เหมือนเดิมนะครับนะ แล้วที่พี่มาฟาร์มถึงเวล32พี่มาฟาร์มไปตัวนี้เลย นี่ พี่ได้ทำการมาฟาร์มไปตัวนี้นะแต่ว่าแม่งหายหัวไปไหนวะ นี่นะท่านผู้ชมก็ได้ทำการมาฟาร์มไอตัวนี้ครับนะที่ไม่ต้องแปลกใจนะพี่เดินมานี่ครับกูนั่งหานะครับนะ ก็คือไอตัวนี้แหละครับนะไอตัวที่มันแบบหัวโลนๆนะครับที่มันโดนไออะไรโซนิกป้าจัดการนั่นแหละนะครับนะก็ตัวนี้เลยครับก็ค่อนข้างโหดจัดประหลัดบอกเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็ได้ทำการให้น้องเขามาฟาร์มมาแหละนะเนี่ยให้ยืนตรงนี้ครับแล้วกูก็นั่งตีฟรีอยู่ข้างบนนั่นแหละเอ้ยนั่งตีฟรีอยู่ข้างล่างสิเราให้น้องเขาอยู่ข้างบนนะครับนะเรา monster จะสนใจน้องครับแล้วเราก็นั่งตีฟรีไปแบบสบายดีสดีโบส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบพวก monster ใหม่ป่ะ monster ยักษ์อะไรอย่างนี้ไหมไม่รู้ว่ามาในเรื่องไซตามะป่ะนะเพราะว่ากูก็ลืมหมดแล้วนะครับนั้นเรานั้นบ้านเหรอ หรือว่า skill วะน่าจะบ้านนะ monster จะมีแค่นี้ส่วนนู้นก็น่าจะเป็นแบบเออก็ monster เหมือนกันนั่นแหละนะครับ แล้วส่วนตรงนี้เลยนี่นี่นี่ไฮไลท์เลยครับนะ ตรงนี้เป็นบอสโซนิกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับนะบอสโซนิกโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้มาถึงบอสโซนิกเป็นที่เรียบร้อยนี่คือหน้าตาโซนิกครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆนะครับนะเดี๋ยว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 เฮ้ย น่ะกูเพิ่งเข้ามาโอ้โหแล้วดูเลือดมันดิครับท่านผู้ชมเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหกูเข้ามายังไม่ทันเห็นหน้าตาของแม่งเลยมันก็จัดการหน้าพี่โลนกูนะโอ้โห รับไม่ได้รับไม่ได้แต่ก็ต้องรับให้ได้นะเพราะแม่งโหดกับกูนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิว skill ให้ดูกันนะครับนะ skill ที่พี่ได้มานั่นเองนะครับนะก็จะมีทั้งหมดอยู่3 skill นะครับก็ จะเป็นเรื่องของการ skill super jump นะครับแล้วก็นี้ shockwave jump ก็เหมือนจะเป็นการ อันนี้ jump นี่ก็คือแยกก่อนนะ jump เนี่ยคือจะเป็นการกระโดดสูงนั่นเองนะมาส่วน shockwave jump เนี่ยเหมือนจะเป็นแบบกระโดดสร้าง damage ด้วยหรือเปล่า หรืออะไรอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบหมัดต่อยพื้นอะไรหมัดสั่นสะเทือนพื้นกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวมาดู skill แรกนะ skill แรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนั้นน่ะ super jump แต่แม่ง jump เตี้ยชิบหายเลยครับท่านผู้ชม skill E เนี่ยโอ้โห shockwave นี่แม่งโดดอย่างสูงนะมา super jump กระติ้งเดียว shockwave ขึ้นตึกอะเห็นความต่างเลยนะครับนะส่วน skill E เนี่ยมันจะสร้าง damage ด้วยนะครับนี่เลยเห็นไหม จะเป็นการสร้าง damage ด้วยนะครับเห็นไหม35ก็คือตายอะคือแบบ damage กูแรงหรือว่า damage มันวะเนี่ยปึ๊บจะเป็นการสร้าง damage ให้นั่นเองนะครับก็สร้างเยอะไหมก็สำหรับพี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับนะ เยอะสำหรับกูหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจส่วน skill R นะก็จะเป็น skill นะ consecutive ไม่ใช่ดิ ground smash นะครับนะเรียกเป็นแบบ Detroit smash อะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันจะเป็นการต่อยพื้นนั่นเองนะ นี่นะครับนะต่อยแบบ โคตรโหดแต่ระยะแม่งโคตรใกล้เลยซึ่ง skill เนี่ยเหมือนเราจะนั่งฟาร์มตรงนี้ได้นะครับนะเนี่ยยืนตรงกลางครับแล้วก็กด skill R นะครับนะมันถึงหมดนะครับนะคือแบบฟาร์มเวลสบายแบบโหเนี่ยกด R เดียวเลยครับนี่อย่ารอมันเกิดนะครับนะเนี่ย แค่ R นะแบบ ตายหมดอ่ะคือโกงมากเลยครับนะโกงสุดๆพี่ได้ไปถามน้องมาครับว่า Superhuman เนี่ยมันโหดไหมนะครับน้องก็บอกว่าโหดไหมอ่ะกูว่าน้องเขาก็ตอบอะไรของน้องกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะแต่น้องเขาบอกว่าหายากนะ Superhuman กับเอเลี่ยนเนี่ยนะครับนะแต่พลังที่ฟาร์มดีนะครับทัตสึมากิเหมือนจะฟาร์มดีกว่า Superhuman ช่วงแรกหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าพลังของทัตสึมากิเนี่ยมันจะแบบโกงอ่ะคือเห็นแล้วอ่ะในคลิปอ่ะโอ้โหแบบน้องน้องก็อาจจะเห็นแล้วแหละนะถ้าดูคลิปกูนะครับนะแบบแม่งโกงมากเลยมาฟาร์มแบบโกงกับกูอีกโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโลซ่าจรีบันนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับไปแล้วบ๊ายบายหวังว่าทุกคนจะได้รอยยิ้มนะครับไปละ